ไม่รู้จะเชื่อใครระหว่างเซลล์รถน้ำมันกับเซลล์รถไฟฟ้า เชื่อใครดี คนนั้นก็บอกรถเขาดี <coughs> คนนี้ก็บอกรถเขาดี เชื่อใครดีนะ ผมมีคำตอบ ไม่ต้องเชื่อใคร อยู่ที่เราใช้รถแบบไหน ให้เลือกรถแบบนั้น เราเจนอะไรอายุเท่าไหร่ ถามว่า เอ้ย เราอายุห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ไปใช้รถที่มีเทคโนโลยีเยอะๆ บอกสิว่าใช้เป็น บอกสิว่าใช้เป็น กล้องมุมอับ กล้องรอบคัน ช่วยจอด ตัดเครื่องในรถ เราต้องการเหรอ คำถาม เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเจน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เอารถรุ่นแบบอายุเยอะๆมาใช้ เราก็ไม่ชอบเทคโนโลยี เทปคาสเซ็ตยังฟังอยู่ใช่ไหม ซีดียังใช้อยู่ใช่ไหม ยู เอส บี รู้จักหรือเปล่า เลือกรถให้เหมาะกับเรา ศึกษาก่อน ดูข้อมูลก่อนว่าข้อดีกับข้อเสียคืออะไร ผมพูดให้คิด รถน้ำมันก็มีข้อดีข้อด้อย รถไฟฟ้าก็มีข้อดีข้อด้อย เรารู้หรือยัง ข้อดีใครก็บอกได้เนาะ แต่ข้อด้อยไม่มีใครพูด คิดก่อนค่อยซื้อ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนรถ